สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับครูปูในชั่วโมงโฮมรูมกันนะคะ วันนี้ครูปูจะพานักเรียนมานับตัวเลขค่ะ เรามาเริ่มที่นับเลขไทยกันก่อนนะคะ เลขหนึ่งไทย เลขสองไทย เลขสามไทย เลขสี่ไทย เลขห้าไทย เลขหกไทย เลขเจ็ดไทย เลขแปดไทย เลขเก้าไทย เลขสิบไทย ต่อไปเราจะมานับเลขอาราบิก นักเรียนนับไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ เลขหนึ่งอาราบิก เลขสองอาราบิก เลขสามอาราบิก เลขสี่อาราบิก เลขห้าอาราบิก เลขหกอาราบิก เลขเจ็ดอาราบิก เลขแปดอาราบิก เลขเก้าอาราบิก เลขสิบอาราบิก นักเรียนอย่าลืมฝึกนับเลข เลขไทยและก็เลขอาราบิกกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดี